เธอจ๋าเธอจ๋าเคยเจอไม้ระแนง WPC Wall ไหมคะ ไม้ระแนงตกแต่งภายในที่ถูกและดี มีขายที่ TEPPARAK แล้วนะคะ เธอไม่คิดว่าจะมีวัสดุตกแต่งภายในที่สวย และมีคลาสที่ทันสมัยขนาดนี้ ไม้ระแนง WPC ยี่ห้อระแนงเสือ หรือฮู้วอล สินค้าภายในที่สั่งผลิตพิเศษ มีให้เลือกถึง ห้าสิบสาม ราย สิบสอง ขนาด
ความยาว หนึ่ง เมตร และ สองเมตรเก้าสิบ
สินค้าเยอะมาก สามารถเข้าชมสินค้าจริงได้ที่หน้าร้านของ TEPPARAK INTERNATIONAL ได้เลยนะคะ ที่นี่จำหน่ายทั้งราคาปลีกและราคาส่ง โกดังใหญ่มาก สต็อกสินค้าแน่นๆ
ระแนงยี่ห้อระแนงเสือนะคะ สามารถไปตกแต่งบ้านได้หลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ boho chic coastal contemporary cottage vintage eclectic loft modern minimal oriental นะคะ ลองดูนะคะลูกค้า
ราคางาม สินค้าสวย จัดส่งให้อีก ฉันจะ crazy อะไรจะบริการดีขนาดนี้ ท่านใดสนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ